นะ นะมาดู ยอดวันนี้ครับยอดเตี้ยนะครับ ตามที่อยากได้ครับ ไปหาเมนูครับนะนะ พอเลยครับนะนะ กลับเลยครับ กลับได้ นี่ครับ อันนี้โดนโดนลูกไม่มีพ่อเข้าไปนะครับนะนะ ต้องรับผิดชอบเขาครับ ปลากระดีครับนะนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ ปลานิลมาตัวนะครับ ได้ยักษ์มาตัวครับนะนะ เนี่ย ใส่เอานะนะ นี่นะ อุ้ย <laughs> ไปยำ ต้มยำนะครับนะฮะ ยาวเฟ้ยครับดูแขนนะครับ ยาวเป็นแขนแล้วนะนะ น่าจะมีสามโลครับตัวนี้ นี่ครับนะ ดูแขนผมนะครับนะนะ นี่ครับ จากแขน นี่ นี่หางเขานะครับ นี่ครับยาวเป็นแขนเลยครับนะไม่ได้หลอกนะครับนะนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมว่ามีครับสามโลขึ้นครับ ยาวแขนหนึ่งของผมเลยครับนั่นนะ นี่ครับปลายแขนนะครับนี่ครับ ปลายหางเขาเนาะ นี่ครับจักระเลผมนะครับนั่นนะ สรุปยอดครับวันนี้ได้ยักษ์มาตัวครับนะนะ ก็จะทำตัวนี้นะครับวันนี้ นี่ครับนะนะตื่นเต้นมากเลยครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ กินไม่หมดนะครับนะนะ นี่ นี่วันนี้ ช่อนยาวเป็นแขนครับ ใหญ่จริงครับตัวนี้ ตามนั้นนะครับนะนะสรุปยอดนะครับวันนี้ หาไซส์นี้ครับ หาไซส์นี้กลับบ้านครับตอนแรก ได้ตัวนี้ก่อนนะนะ ฝ่ามืออืมอีกสักตัวหน้าพอดีได้ตัวนี้ กลับไปครับพอนะ ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ สุกนอก้อม ต้มยำตะไคร้ใบมะกรูดข่า เครื่องพริกแกงต้มเครื่องพริกต้มยำเรียบร้อยครับครบครับวันนี้ ก็ มานะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ ไม่แห้ว ได้ยักษ์กำ ได้ยักษ์มาก็กลับเลยครับพอครับนะนะ ทำกินแล้วครับพอนี้นะนะ หาไม่ได้ก็มานั่งทำครับทำกินนะครับ หามาก็ทำกินเองนะครับนะนะ วันนี้ก็ น่าจะกินหลายวันอยู่ครับ พอได้อยากได้กินนะครับนะนะฮะ ของอยากของกินนะครับ เขาเป็นของอยากของกินของเราครับนะนะ ให้ นั่นนะครับ นี่ครับ ถือว่า โอเคครับวันนี้ จริงๆก็วันมาไม่มานะครับนั่นนะฮะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ หาตัวยากครับคนหาเยอะแต่ก็ ก็ยังหมานอยู่ครับยังยังยังได้ตัวกลับบ้านก็ถือว่าโอเคครับนะนะ ตัวนี้ยาวจริงครับนะนะ เดี๋ยวตลับเมตรมาวัดให้นะนะดูดีกว่าครับว่าตัวนี้มันยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปเอาตลับเมตรกัน มาดูกันครับ ไอช่อนตัวนี้ยาวเท่าไหร่ นี่ครับนะนะปลายหางนะครับ ยาวมา นี่ครับนะนะ นี่ครับ ไอช่อนตัวนี้ยาว ห้าสิบสองเซนนะครับนะนะ เลยครึ่งเมตรครับ ห้าสิบสามครับ ห้าสิบสามครึ่งเลยครับนะนะ นี่ นี่ นี่จากบาเขาครับ อันนี้ห้าสิบครับนะนะยาวไปยันหางครับ ตามนั้นเลยครับนะนะ ไอช่อนตัวนี้ยาวห้าสิบสามเซน ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ ยิงโดนตรงนี้นะนะนะทะลุนี่ครับ มานะครับนะนะ นะทำกินดีกว่าหิวข้าวครับ ได้ทำเจ้ายักษ์นะครับวันนี้กิน ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิป พลซุ่มยิมนังกระติก ยิงปลาบนบก ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับนานะ